ครับ มาดูต่อไปเลย ถ้า c เป็นค่าคงตัว ที่ทำให้ x ลบสอง หาร x กำลังห้าลบสาม x กำลังสี่บวก หก x บวก c เหลือเศษเท่ากับ c แล้ว c เป็นสมาชิกของเซตในข้อใดต่อไปนี้ ข้อกอไก่ เซตของลบหกและสอง ข้อขอไข่ เซตของลบสี่และแปด ข้อคอควาย เซตของลบสองและสี่ ข้ององู เซตของลบแปดและหก ครับ สำหรับข้อนี้ก็มีวิธีทำได้หลายวิธีนะครับ ตั้งแต่แบบวิธีที่ถ้าน้องเอ่อวิธีที่เร็วที่สุดก็จะเป็นการใช้ความรู้ของเรื่องทฤษฎีบทเศษเหลือ แต่ว่าถ้าน้องไม่ลืมว่าสูตรมันเป็นยังไง ก็สามารถทำโดยวิธีหารหารโดยตรงได้เลยนะครับ พี่จะทำให้ดูหลายๆวิธีเลยแล้วกัน จะได้ เอ่อ อืม จะได้ไม่ต้องยึดกับทฤษฎีทฤษฎีเดียวเผื่อลืมนะครับ แต่ก่อนอื่น ถ้าน้องลองดูอันนี้เป็นพหุนามกำลังห้า อันนี้เป็นพหุนามกำลังหนึ่ง เวลาหารออกมาเศษจะต้องไม่เกิน เศษจะต้องไม่เกินกำลังของตัวหารใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเศษออกมาก็ต้องเป็นจำนวนเต็มอยู่แล้ว ออกมาเป็นจำนวน เอ่อ ไม่ใช่พหุนามดีกรีหนึ่งหรือสอง ก็เป็นต้องเป็นพหุนามดีกรีศูนย์นะครับ เศษก็เลยต้องออกมาเป็นสี่ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลย make sense นะครับ เพราะฉะนั้น เรามาดูกันเลย เรามาดูวิธีแรกก่อนดีกว่า คือการหารโดยตรง หารพหุนาม พี่ก็ตั้งหารยาวนะครับ อันนี้น้องก็จับหารด้วย x ลบสอง เพราะฉะนั้นตัวนี้หาได้อะไร ต้องได้เป็น x กำลังสี่ใช่ไหมครับ ก็คูณมาเป็น x กำลังห้า ลบด้วย สอง x กำลังสี่ คราวนี้จับลบกัน ก็จะเหลือเป็นลบ x กำลังสี่ ดึงตัวนี้ลงมา ตัวต่อไปก็เป็น ลบ x กำลังสาม ต้องทำให้ตัวแรกเท่ากันนะครับ ลบ x กำลังสี่ อันนี้ก็บวก สอง x กำลังสาม ลบกันออกมาก็จะเหลือลบ สอง x กำลังสาม บวก ศูนย์ x กำลังสอง เดี๋ยวพี่จะขอขึ้นไปเขียนด้านบนนะครับ เดี๋ยวไม่พอ อันนี้ก็ได้เป็นอะไรครับ ได้เป็นลบ สอง x กำลังสองใช่ไหมครับ ออกมาก็จะได้เป็น ลบ สอง x กำลังสาม บวก สี่ x กำลังสอง อันนี้พี่ขออนุญาตย้ายขึ้นไปด้านบนนะครับ ลบกันก็จะเหลือเป็นลบ สี่ x กำลังสอง ดึงลงมาเหลือบวก หก x คราวนี้ก็ลองลบ สี่ x ใช่ไหมครับ คูณกันจะได้เป็น ลบ สี่ x กำลังสองบวก แปด x จับลบกัน ก็เหลือเป็นลบ สอง x บวก สี่ ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นอะไร เป็นลบสอง ลบ สอง x บวก สี่ เพราะฉะนั้นเศษลบออกมาก็จะเหลือเศษ สี่ ลบ สี่ นี่คือเศษใช่ไหมครับ หารพหุนามอันนี้เป็นตั้งแต่ม.ต้นแล้ว น่าจะคล่อง ก็จะได้ว่าอะไร เศษคือ c ลบสี่ใช่ไหมครับ แต่ c ลบสี่เศษคืออะไร เศษคือสี่ c ลบสี่ มีค่าเท่ากับสี่ เพราะฉะนั้น c ก็จะเป็นแปด ก็จะได้ว่าเศษออกมา เอ่อ c ก็คือเป็นแปดนะครับ ที่จะทำให้เศษของการหารพหุนามตัวนี้ออกมาเป็นสี่ เพราะแปดลบสี่ก็จะเหลือเศษสี่ อันนี้ไม่งงนะ อันนี้เป็นวิธีแรก วิธีต่อไป เรามาดูกันเลย วิธีที่ สอง แยกตัวประกอบ อืม สมมุติว่า เวลาเราหารนะครับ สมมติว่าเวลาเราหารยังไงดีล่ะ หารสามสิบห้าเอาง่ายๆแล้วกันสมมติว่าเราหารสามสิบห้า หารด้วยสิบเจ็ด น้องก็ต้องอยากเขียนออกมาให้อยู่ในลักษณะ ยังไงครับ ไม่เอาดีกว่า สามสิบห้าหารด้วย สิบสาม น้องก็ต้องอยากเขียนถ้าน้องใช้วิธีแยกตัวประกอบน้องจะเขียนออกมาในลักษณะเป็นอารมณ์ว่าสองคูณด้วยสิบสาม บวกกับเก้าใช่ไหมครับเพราะว่าสิบสามหารตัวนี้แล้วคราวนี้เก้าน้อยกว่าสิบสามซึ่งเป็นตัวหารเศษก็เลยออกมาเป็นเก้าเราก็จะทำในลักษณะเดียวกันกับพหุนาม นะครับ น้องก็ได้ว่า x กำลังห้า ลบ สาม x กำลังสี่ บวก หก x บวก สี่ น้องหารด้วย x ลบสองพี่ก็เลยจะพยายามทำให้มันเป็นพวงของ x ลบสองคูณกันนะครับ ตรงนี้ ถ้าน้องมองลองมองดีๆ พี่ได้ x กำลังห้าใช่ไหมครับ ถ้าพี่ต้องการแยกตัวนี้ให้มันออกมาเป็น x ลบสองด้านในพี่ต้องลบด้วย สอง x กำลังสี่จริงไหมพอเวลาพี่ลบ x กำลังสี่ออกแล้ว พี่จะเหลืออะไรพอพี่ดึง x กำลังสี่ออกพี่จะเหลือในวงเล็บ x ลบสอง แต่ตรงนี้เป็นลบ สาม x กำลังสี่พี่ต้องลบอีกลบ x กำลังสี่ ใช่ไหมครับ อันนี้ไม่งงนะ แต่ตัวต่อไปพี่อยากให้มันได้พี่อยากดึงลบ x กำลังสามออกมาและให้มันเหลือเป็น x ลบสองตรงนี้พี่ต้องมีอะไร ตรงนี้พี่ก็เลยต้องบวกด้วย สาม x กำลังสาม สอง x กำลังสามพูดผิด แต่อันนี้ไม่มีกำลังสามใช่ไหมครับ ก็เลยลบออกเป็นลบ สอง x กำลังสาม คราวนี้พี่จะดึงลบ สอง x กำลังสองออกจากตัวนี้ก็จะเหลือตรงนี้เป็น x ใช่ไหมครับแต่เราต้องการ x ลบสองเราก็เลยต้องบวก สี่ x กำลังสอง เข้าไป แต่อันนี้ สี่ x กำลังสองไม่มีก็เลยลบ สี่ x กำลังสอง แต่พี่อยากได้พอพี่ดึงลบ สี่ x ออกพี่จะเหลือด้านในเป็น x แต่พี่อยากได้ลบสองด้านในพี่ก็เลยต้องบวก แปด x ใช่ไหมครับ พอบวก แปด x แล้วเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องลบออกอีก สอง x ใช่ไหมครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าจะได้เหลือเป็น หก x ลบ สอง x พี่อยากดึงลบสองออกแต่มันต้องมีลบสองตรงนี้ก็ต้องบวกสี่เข้าไป บวกสี่แต่ว่าไม่มีสี่ก็ต้องลบออกแล้วค่อยบวกสี่ อันนี้อาจจะต้องใช้วิธีแบบจินตนาการขั้นสูงหน่อย แต่ว่าถ้าทำขั้นต่อไปน้องก็จะเข้าใจว่าพี่กำลังทำอะไรอยู่ พี่จะดูตัวนี้จะดูตัวนี้จะดูตัวนี้ ดูตัวนี้ดูตัวนี้ และตัวนี้จะเป็นตัวที่เหลือ พี่จะได้ว่าไอ้พหุนาม ที่พี่เขียนมายาวๆเมื่อกี้คืออะไร ตัวแรกพี่ดึงออกมานะครับ x กำลังสี่ พี่เหลือตรงนี้คือ x ลบสอง ใช่ไหมครับ พี่ดึงลบ x กำลังสามออกมา ตรงนี้พี่ก็เหลือ x ลบสอง พี่ดึงลบสอง x กำลังสองออกมา พี่ก็เหลือ x ลบสอง พี่ดึงลบสี่ x ออกมา ตรงนี้พี่ก็เหลือ x ลบสอง พี่ดึงลบสองตรงนี้ออกมา พี่ก็เหลือ x ลบสอง และพี่ก็เหลือลบสี่บวก c ถ้าน้องดูดีตรงนี้มี x ลบสอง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  ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นพี่ดึง x ลบสองออกมาใหม่หมด ก็ได้เป็น x ลบสองคูณกับอะไร คูณกับ x กำลังสี่ลบ x กำลังสามลบสอง x กำลังสอง ลบสี่ x ลบสอง บวกด้วยลบสี่บวก c ถ้าน้องมองดีๆพี่เอาไอ้ตัวนี้นี่ มาจับหารด้วย x ลบสอง ตรงนี้พี่หายใช่ไหมครับ แต่พี่ยังเหลือเศษคืออะไร เศษคือตรงนี้ แสดงว่าเจ้าตรงนี้นี่ก็คือเศษ เศษเขาออกมาคือสี่ เพราะฉะนั้น c ก็เป็นแปดใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะออกมาได้เศษเท่ากันกับวิธีแรก อันนี้คือวิธีแยกตัวประกอบ นะครับ ต่อไปวิธีที่สาม วิธีการหารสังเคราะห์ พี่จะทำให้ดูว่าโจทย์ข้อหนึ่งสามารถทำได้หลายวิธีนะครับ หารสังเคราะห์อันนี้ก็ตั้งแต่ตั้งแต่ม.ต้นเลยใช่ไหม ใส่เลขตามกำลังครับ อันนี้กำลังห้าเป็นหนึ่งเพราะเป็น x กำลังห้าลบสาม x กำลังสี่ บวกศูนย์ x กำลังสามบวกศูนย์ x กำลังสองบวกหก x บวก c ตัวที่หารเป็น x ลบสองแต่ตรงนี้เราจับเงื่อนไขของเราคือจับ x ลบสองเท่ากับศูนย์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจะได้ว่า ตรงนี้เป็นสอง ดึงหนึ่ง สองคูณหนึ่งเป็น สอง บวกกันเป็นลบหนึ่ง สองคูณลบหนึ่งเป็นลบสอง รวมกันเป็นลบสองคูณกันเป็นลบ สี่ ใช่ไหมครับ ดึงลงมาเป็นลบสี่ ตรงนี้คูณกันเป็นอะไร ลบแปดรวมกับหกเป็น ลบสอง คูณกันอีกเป็น ลบสี่เพราะฉะนั้นเศษที่เหลือก็คือ c ลบสี่เหมือนกัน อันนี้ก็เริ่มเร็วขึ้นแล้ว c ลบสี่เท่ากับสี่ เพราะนี้เป็นเศษใช่ไหมครับ ก็จะได้ว่า c เท่ากับแปดอันนี้ก็เป็นวิธีที่สามหารสังเคราะห์ ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน แต่วิธีที่พี่แนะนำเป็นวิธีต่อไปจะเป็นวิธีที่สวยมาก ก็คือการทฤษฎีบทเศษเหลือ แต่พี่ไม่อยากให้เป็นตัวทฤษฎีไปพี่อยากให้เป็นการที่มามากกว่า นะครับวิธีที่สี่ พี่จะใช้ว่าทฤษฎีบทเศษเหลือแล้วกันแต่ว่าอันนี้ไม่เขียนใช้เป็นทั่วๆไป ถ้าน้องมองลองดูดีๆ เขาบอกว่าเจ้าตัวนี้นี่เวลาถูกหารด้วยตัวนี้จะเหลือเศษเท่ากับสี่ใช่ไหมครับ ถ้าน้องเขียนใหม่น้องจะได้ว่าอะไร x กำลังห้าลบสาม x กำลังสี่บวกหก x บวกสี่ ถ้าตัวนี้หารถูกหารด้วยตัวนี้แล้วใช่ไหมครับจะเหลือเศษสี่ ถ้าพี่ลบสี่ออก มันต้องหารลงตัวใช่ไหมครับ เพราะมันเหลือเศษสี่ถ้าพี่ลบสี่ออกแล้วพี่หารใหม่มันต้องลงตัว เพราะฉะนั้นพี่จะหารได้ออกมาเป็น ต้องคูณกับพหุนามตัวไหนตัวหนึ่งแน่นอน จริงไหมครับ คราวนี้เราจะใช้วิธีศรีธนญชัย พี่อยากได้ c อ่ะทำไงอ่ะ จากตรงนี้ พี่อยากได้ c อ่ะ px ก็ไม่รู้อ่ะแต่อยากได้ c มากเลยทำไงดี ทำยังไงมีวิธีกี่วิธีที่จะกำจัด px ออกไปได้ ก็มีวิธีเดียวใช่ไหมครับคือแทน x เป็นสอง น้องจะได้ว่าสามสิบสอง ลบด้วยสี่สิบแปดบวกสิบสองบวก c ลบสี่ เท่ากับอะไร เท่ากับสองลบสองเป็นศูนย์คูณกับ px ตรงนี้ได้ว่า ลบสิบหก ลบสี่ลบแปด c ลบแปดเท่ากับศูนย์ สุดท้ายก็คือ c เท่ากับแปด อันนี้เร็วมากใช่ไหมครับ ใช้หลักการสังเกตเอา ในเมื่อมันหารเหลือเศษสี่พี่ก็หักออกสี่เพื่อที่จะให้มันหารลงตัว เพราะฉะนั้นแต่ไม่อยากได้ px อยากได้ c อ่ะก็แทนสองลงไป ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นศูนย์แล้วก็แก้ออกมาเรื่อยๆเหลือแปดตามจริงทุกวิธีเป็นวิธีเดียวกันหมดแต่ขึ้นกับว่าเราจะเขียนออกมายังไงนะครับ อันนี้ก็เป็น ใช้ทฤษฎีบท เศษเหลือ นะครับ สำหรับข้อนี้เลยตอบข้อไหน ข้อไหนที่ไม่มีแปดก็ไม่ใช่ เพราะว่าแปดคือคำตอบนะครับ อันนี้ลบแปด อ่านดีๆ ก็เลยตอบข้อ ขอไข่ นะครับ แปด เป็นสมาชิกของข้อใดต่อไปนี้ลบสี่ไม่ใช่ก็จริงแต่แปดอยู่ในนี้ก็ถูกแล้วนะครับ น้องก็ลองกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับมีหลายวิธีเลยข้อนี้ แล้วแต่วิธีไหนที่ชอบแต่พี่ก็จะแนะนำวิธีสุดท้ายนะครับที่ก็คือทฤษฎีบทเศษเหลือ